หิวข้าวครับ กินข้าวนะครับกลัวไม่ทันเวลา เขาบอกว่าจะปิด 3 ทุ่มครึ่งตอนนี้ 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ 3 ทุ่มกับ 12-13 นาทีเหลือเวลาทานข้าวอยู่ประมาณ10 กว่านาทีนะครับ เหลือแค่นี้นะครับเหลือแต่ปลา อร่อยอยู่ครับ ราคาก็ประมาณนะครับ5 เหรียญ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม ย้อนหลังนะครับผม ตอนนี้ในไลฟ์สดยังไม่มีใครเข้ามานะครับมาหนึ่งท่านแล้วนะครับผม น้องขวัญนะครับทานให้อร่อยนะคะโอ้ยหิวข้าวน้องขวัญเพิ่งเลิกงานดึก อาบน้ำแล้วออกมาทานข้าว แล้วค่อยกลับไปที่พัก มีแค่นี้กินแค่นี้เลย ไม่มีเวลาทำคลิปไม่มีเวลาเยี่ยมเพื่อนเลย งานช่วงนี้ยุ่งหน่อย ครัวสาวจัน USA สวัสดีครับครัวสาวจันสวัสดีครับผมกินข้าวครับผม ไลฟ์ไม่นานแล้วครับ10 กว่านาทีพอ จะหมดเวลาทานข้าวจะไม่ทันครับร้านเขาจะปิดอีก10 กว่านาทีเอง เลิกงานมาเหนื่อยๆพอดีหิวข้าว อาบน้ำมาถามว่าจะ ทานอย่างอื่นแต่ว่าเขาบอกว่ามันหมดเหลืออย่างเดียวเนี่ย ก็โอเคนะครับปลา ตัวใหญ่ ใส่ส้มจี๊ดครับ กินอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นเลยวันนี้ วันอาเลาะ อร่อยครับแซ่บแซ่บแซ่บ ตอนร้อนเลย วันนี้เป็น อาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีแล้ว อะไรก็ต้องกิน เพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ร้านเขาเปิดเพลง คุณต่อสวัสดีครับผม ทานข้าวครับไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมเพื่อนนะครับช่วงนี้ ขออภัย ปลาตัวใหญ่เด้ ข้างเขาเยอะอยู่ เดี๋ยวผมโชว์ปลาให้ ปลาตัวใหญ่เด้ตัวยาวเด้ ตัวปลา ตัวปลานี่ ป้าจินพรสวัสดีครับผม <laughs> ผมเรื่องอยากกินนะอยากทายครับ <laughs> กลัวจะไม่ทันเวลาเหลือเวลาอีก15 นาทีครับ เขาบอกว่าจะปิดแล้ว เหลืออย่างเดียวคนเขากลับหมดแล้วเหลือแต่ผมเนี่ยนี่ นั่งคนเดียวนี่ แม่หมอปั๊บแม่หมอปลายฟ้าก็สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ ดูนะครับในร้านไม่มีใครแล้วนะครับ มีแต่ผมคนเดียว <laughs> ว่างเปล่าหมดแล้ว สิงคโปร์ตอนนี้3 ทุ่มกว่านะครับ 3 ทุ่ม 15ผมเหลือเวลาทานข้าว15 นาทีร้านเขาจะปิด เอ้าสัญญาณก็จะหมุนอีก กินแบบรีบๆเลยวันนี้ ให้เขาห่อใส่กล่องให้ก็ดีเนาะ มีกิมจิด้วยเด้วันนี้ กินกิมจิด้วยเด้ เป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีเนี่ยวันนี้ ขอบคุณนะครับแม่หมอปลาแม่หมอปลายฟ้านะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามานะครับ ไม่นานนะครับ จะหมดเวลาทานข้าว ร้านเขาจะปิดครับ กลับถึงห้องก็เหนื่อยครับนอนหลับเมื่อคืนก็ ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนฝูงเลย ถามกินที่ไหนก็ไม่บอกโอ้ จูคุณครับจูคุณ อยู่ที่จูคุณ ทางเข้า ตรงข้ามทางเข้า อู่รถเมล์ ทางเข้าสถานี รถเมล์นะครับผมอร่อยอร่อยครับแซ่บ ที่พักผมไม่ไกลจากโจคูนนะครับปั่นจักรยานออกไปก็ไม่ถึง10 นาที อ๋อ กินเร็วกลางจะติดคอได้นี้ เน็ตก็จะสะดุดอยู่ด้วย ผมอยู่แถวจูคูนครับ อยู่แถวเบอร์นอยแถวจูคูนแถวเบอร์นอย กินเร็วๆนะครับไม่อายแล้วนะครับ กินไม่ใช่มารยาทผู้ดี มันจะไม่ทันเวลาครับ ปลายังไม่ได้หมดครึ่งตัวเลย ร้านเขาจะปิดปลาก็มีก้างด้วยสิ ร้านหน้าที่พักมันก็มีอยู่อาหารมันไม่ถูกปากครับ อันนี้เขาทำให้ร้อนๆ ครับผมคุณต่อตอนนี้ สามทุ่มยี่สิบ ครับผม เขาจะปิด สามทุ่มครึ่ง เหลือเวลา10 นาที มันไม่เหมือนบางที่นะครับที่ เน็ตผมก็จะหมุนก็สะดุดอยู่นะครับ น้องว่าจะนอนแล้วว่า นี่ก็กลับปั่นจักรยานกลับไปนะถึงห้องละ ค่อยนอนเหมือนเมื่อคืนนี้กันนะ เมื่อคืนซื้อกับข้าวไปกินที่ห้อง ซื้อข้าวกล่องไปกินที่ห้อง เพราะยังไม่อาบน้ำเลยซื้อข้าวกล่องไปอาบน้ำค่อยกิน วันนี้อาบน้ำมาเรียบร้อย ผมจะกินปลาไม่หมดนะปลาตัวใหญ่เลย เดี๋ยวน้ำพริกน้ำกิมจินี่ราดเลย ประทิปสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับประทิป ขอบคุณที่แวะเข้ามานะขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลยช่วงนี้งานผมยุ่งครับ เลิกงานก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ จะกลับถึงห้องก็เหนื่อยแรกๆนอนสลบ ซุปเปอร์โบของกินเยอะนะครับพี่ประสิทธิ์ใช่ใช่ซุปเปอร์โบไปกินบ่อย เคยไปกินบ่อยอยู่ มีซีฟู้ดด้วยที่ซุปเปอร์โบ ตะมันจุลง หายากมากน่าจะมาเจอพี่ประสิทธิ์ก่อนเพราะเพิ่งหาที่พัก ครับผม
一包黄面
แต่ก่อน
啊，一包
พักอยู่ใกล้กว่านี้ครับอยู่ใกล้ตะมันจุลงนี่ขยับมาอีกแล้ว
一包
แต่ก่อนโรงงานอยู่แถว ตรงข้ามกับสวนนกมันก็ใกล้ๆกันกับ ตรงข้ามกับสวนนกจุลงมันก็ใกล้ๆกันกับตะมันจุลงเนาะ นี่ขยับออกมาอีกมาสุดบนอยแต่ยังพักอยู่เคียนเต็กอยู่ครับ ถนนไพโอเนียรถเนาะ FC เมียครัวคอนโดสวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ9 ล้านดวงใจอยู่ตอนนี้10 ล้านดวงใจนะครับ ก้างปลาจะติดคอผมแล้วทีนี้ แซ่บครับแซ่บแซ่บ แต่ปลามันมีก้างสักหน่อย ตัวปลา กินปลาทีนี้ข้าวหมดแล้ว เสียดายปลา อ่านคอมเมนต์ไม่ทั่วถึงก็ขออภัยด้วยนะครับผมมัวแต่ก้มกินอยู่ เดี๋ยวเขาจะไล่ผมนะครับ เขาจะปิดร้านนะ หมดเวลาเขาให้แค่ 3 ทุ่มครึ่งว่างั้น เจ๊กุ้งสวัสดีครับ ป้านงสวัสดีครับผม ก้างปลา โอ้ยตาย ทั้งหนวดทั้งก้างปลา กินยากนะ ต้องโกนหนวดนะทีนี้ ก้างปลาจะติดคอเด้ ขอบคุณนะครับ เจ๊กุ้งก็เข้ามานะครับ ป้านงก็เข้ามา ขอบคุณมากครับผม คนหิวนะครับ เลิกงานมาใหม่ๆ เลิกงานมาเหนื่อยๆ เนาะ เลิกงานก็อาบน้ำมาเรียบร้อยก็ ยา โอเค เขาบอกว่าเขาจะปิดแล้ว จบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวัง สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่ได้ไปหา ไม่ได้เยี่ยมเยียนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เขาไล่ที่แล้วครับผม ร้านเขาจะปิด ปิดไฟแล้วครับ บ๊ายบายครับผม